สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับสี่ประตู Next Gen XLS นะครับตัวนี้ก็เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ที่รุ่นที่ขายดีที่สุดณตอนนี้เลยนะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับเป็นสีเทานะครับมาพร้อมชุดแต่งนะครับเรียกว่าแต่งแบบหล่อมากๆเลยสำหรับตัวชุดแต่งของที่เป็นของค่าย Victor นะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าทำไมนะครับชุดแต่งตัวนี้นะครับลูกค้านิยมตกแต่งกันมากๆ แล้วทำไม XLS เนี่ยทำไมถึงขายดีมากๆเลยว่ามันมีฟังก์ชันอะไรกับตัวรถกันบ้างนะครับเริ่มกันในส่วนของด้านหน้านี้ก่อนเลยนะครับกระจังหน้าเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรงของอ่าของ Victor นะครับเนี่ยครับตัวกระจังหน้าของเขานะครับดีไซน์ก็จะไม่เหมือนใครนะครับเป็นเอกลักษณ์ของค่ายแต่งของตัว Victor นี้เลยนะครับ Victor เนี่ยมีชุดแต่งของรถ Ford เราแทบทุกรุ่นเลยนะครับรวมถึง Everest ด้วยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟนะครับด้านบนก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสีส้มนะครับสามจุดเพื่อเพิ่มความโดดเด่นในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ จุดต่อมาเลยนะครับไฟหน้าที่กระจังด้านหน้านะครับก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับวงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับฝั่งละสองจุดนะครับสองตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็ทำให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นมากขึ้นอีกนะครับต่อมานะครับสำหรับไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นโคมไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานของเราเลยนะครับเป็นโคมแบบ แอล อี ดี นะครับ Multi Reflector ด้านในเนี่ยไม่ใส่หลอดหลอดไฟแต่อย่างใดเลยนะครับใช้เม็ดไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไม่ได้ใส่หลอดไส้นะครับแล้วก็มีเส้น Daytime ที่เป็นรูป C-Clamp เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เราเลยนะครับที่เป็นรูปตัว C นี้ไฟส่องสว่างของเรานะครับไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยแล้วก็ได้ในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีมากๆมาพร้อมกับระบบไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งนะครับของตัว Victor นะครับตัวนี้ก็จะครอบเข้าไปในส่วนของกันชนด้านหน้าของเรานะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ชิ้นเดิมจากโรงงานพร้อมกับตัวครอบที่เป็นแบบสีโครเมียมนะครับตัวชายตัดหมอกนี่ชายของตัวกันชนหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับสกรีนคำว่า Victor ด้วยนะครับบอกว่าเป็นชื่อค่ายของค่ายแต่งของเรานะครับทำสีของตัวชุดด้านหน้านี้ก็จะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็แต่งออกมาแล้วก็ match กับตัวรถมากๆเลยมีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับก็จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับหรือฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมจุดต่อมาเลยด้านบนนะครับฝากระโปรงตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับดีไซน์ใหม่ของตัว Next Gen ก็จะไม่ได้แบบราบเรียบนะครับก็จะมีในส่วนของมิติโค้งเว้านะครับเพื่อทำให้การวิ่งนะครับได้ดียิ่งขึ้นลู่ลมมากขึ้นนะครับแก้มด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่ต่อเนื่องกันเลยเป็นคิ้วล้อนะครับของตัวรุ่นอ่า Victor ของเรานะครับตัวนี้ก็ชายกันชายของตัวคิ้วล้อเนี่ยก็จะรับกับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้ติดออกมาแล้วก็ทำให้ตัวรถของเราดู หล่อขึ้นนะครับเนี่ยครับตัวกันชนตัวบัน คิ้วล้อของเขานะครับพอเราใส่ล้อออกมาเนี่ยนะครับก็จะปิดในส่วนของล้อที่เกินออกมาจากตัวรถได้พอดีเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดไฮไลท์เลยนะครับล้อแม็กคันนี้นะครับเดิม เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะครับเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับใส่ล้อแม็กที่เป็นลายก้านตัว Y นะครับตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กของ NAYA นะครับก็มาพร้อมกับในส่วนของยาง all terrain ที่เป็นยางของ Zomax นะครับยาง เอ ที นะครับตัวนี้ก็สเปคยางนะครับอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ล้อวงนี้นะครับก็เป็น offset ศูนย์นะครับก็ไม่ได้ยื่นออกจากตัวรถแต่อย่างใดติดออกมาเนี่ยนะครับไม่ติดในส่วนของชุดด้านหน้านะครับแล้วก็บังโคลนด้านหลังด้วยเรียกว่าการใช้งานการขับขี่เนี่ยเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพได้เลยนะครับโดยที่ไม่สูญเสียนะครับสมรรถภาพของตัวรถช่วงล่างของตัวรถนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้าดัมเบรกด้านหลังนะครับตัวนี้อ่าแก้มด้านข้างอะคริลิกนะครับบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เทอร์โบเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเนี่ยนะครับการขับขี่ของเขานะครับไม่ว่าจะขับขี่ขึ้นเขาลงเขานะครับไปดอยต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าขับขี่ได้สบายมากๆพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดและที่สำคัญนะครับสามารถปรับโหมดเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส ของเราครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวให้ด้วยปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับ คิ้วกันศาสตร์ทั้ง สี่ จุดที่เราติดตั้งเพิ่มรวมถึงฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกเลยบันไดนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับรถยกสูงของเราเนี่ยก็จะมีบันไดมาให้อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับรถของเรานะครับ ภายในของการนั่งเนี่ยนะครับเรียกว่ากว้างขวางมากๆเลยสำหรับในส่วนของตอนหน้านะครับ เรียกว่าอ่าเนี่ยครับการตกแต่งดีไซน์ของเขานะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ คอนโซลก็จะมีการเล่นลวดลายนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแลมโบนะครับมีหน้าจอกลางมาให้นะครับขนาดสิบนิ้ว สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยเช็คตำแหน่งของตัวรถก็ได้นะครับหน้าจอเรียกว่าครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay นะครับปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดอีกด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับรวมถึงหน้าจอ ดิจิตอลของเรานะครับที่เรือนไมล์นะครับเรียกว่าครบครันเลยระบบความปลอดภัยก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยทั้งหมด หก จุดนะครับอตอนหลังของเรานะครับตัวนี้ก็เรียกว่านั่งก็ได้สะดวกสบายอีกเช่นกันนะครับหรือจะวางของนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับวางสัมภาระนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การตกแต่งนะครับที่เราอ่าคืนให้ลูกค้านะครับ ตัวเบาะเขานะครับก็จะมี ไอโซฟิก นะครับมีเข็มขัดนิรภัยเพื่อเอาไว้รองรับคาร์ซีทแล้วก็สำหรับผู้ขับขี่นั่งก็มีคาดเข็มขัดได้เพื่อความปลอดภัยด้วยฝาถังน้ำมันตัวนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายของตัวรถจุ แปดสิบ ลิตรบันไดเหยียบด้านข้างคิ้วล้อที่เป็นชุดของตัว Victor นะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่านะครับคันนี้ด้านท้ายก็มีการอัปเกรดในส่วนของไฟท้ายเดิมไฟท้ายของเรา เอ็กซ์ แอล เอส จะเป็นเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับยังไม่ได้เป็นหลอด แอล อี ดี คันนี้ก็จะเป็นไฟแต่งแบบ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบเลยนะครับ มาถึงในส่วนของกันชนท้ายเดิมกันชนท้ายของเราก็จะมีกันชนท้ายที่เป็นแบบทรงห้างนะครับหรือทรงศูนย์ที่ติดกันมากับตัวรถคันนี้เราเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กของตัว Delta สี่คูณสี่ มีห่วงลากจูงนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนอ่าแล้วก็ยางอะไหล่ของเราก็อยู่ใต้ท้องรถนะครับก็มีมาให้ครบถ้วนโลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอ สิบ นิ้วบอกรุ่นย่อยของเรานะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวอันพารับชมในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันเลยนะครับตัว liner ของเรานะครับก็เป็นแบบลอนเรียบนะครับมีขอบ liner กระบะ liner ทั้ง สาม ด้านด้วยกันนะครับตัวโป่งซุ้มล้อเนี่ยก็มีขนาดเล็กลงทำให้การพื้นที่ในการบรรทุกเนี่ยเรียกว่ามากขึ้นนะครับเส้นไม้บรรทัดนะครับท้ายรถตัวปากการองรับการจับชิ้นงานนะครับรูรองรับปากกานะครับเรียกว่าครบครันเลยนะครับบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันอีกด้วยนะครับนะครับสำหรับนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับสี่ประตูเราก็มีให้เลือกทั้งตัวกระบะแคปและก็สี่ประตูหล่อๆเท่ๆแบบคันนี้อยากได้ดีไซน์การตกแต่งแบบไหนนะครับเพียงแค่ทักเข้ามาหาอันนะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับอันมีโปรโมชั่นส่วนลดให้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับหรือแบบที่สองนะครับลูกค้านะครับเลือกเป็นแบบชุดแต่งจัดเต็มรอบคันนะครับอันก็มีโปรออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือแบบที่สามนะครับอันมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่ง สี่สิบแปด งวดได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วอยากได้แคมเปญแบบไหนอยากผ่อนเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ทักเข้ามาหาอันนะครับอันพร้อมนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หรือที่หน้าบ้านให้ได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ